เดี๋ยวกูจะให้
เออเอ้ยตอนเช้า
ไก่ไก่หันก็ได้ไก่หัน
ไก่หันหรือหมูหัน
เอาเฮ้ยเห็นเห็นอะไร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 
มึง ไก่หันเจ๊ะ
เยอะเออ
หมูหันเจ๊ะ
เออ
โอ้ เว้าคือตลกอะ
ไก่หันเจ๊ะ
เออ
หมูหันเจ๊ะเจอกันพรุ่งนี้
เออ
เออ
เฮ้ยคือมันเหมือนสิวะ
มานี่ มานี่ มานี่
เออ
เอา
ลาก ลากมา
เออ
ลากมาข่มขืน
เดี๋ยว เดี๋ยว
ลากมาข่มขืน
อยากกินหมู
ลากมา
อยากอยากกินหมู
ลาก ลากมา ลากมา
ไปพี่ดิฟพี่ดิฟโอ้ยพี่ดิฟ
เอา
ลากมาลากมาเลย
เออ เออพี่ดิฟ
จั่งใดมื้ออื่น
เออ
พรุ่งนี้เสี่ยปอจะเลี้ยงหมูหัน
จั่งใด
เจอกันหมูหัน
เออ
ถ้าอ้ายบ่ตื่น
หมูหัน
บ่หมูหันละละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ขายท้ายไว้หรอก
หมูหันทำไม่ได้กูเลี้ยงไก่หัน
จักโมง
สิบเอ็ดโมง
ป๊า คือยืดเวลา
มันก็หน้าดำแท้
เอ้า ก็บ่เห็นช่องนี้
มันคือตาย้าน
บ่เห็น
มึง
บ่เห็นช่องนี้
มึง มึงก็ตาย้านแท้บอกบอก
เนี่ย เห็นเปล่าเนี่ย
เออ
โอเค
เออ
เจอกัน
มื้ออื่น
หมู
จักโมง
หมูหันสิบโมง
เอาอย่าหลบหน้า
ไก่หันไก่หันสิบโมง
จั่งใดต่อ
เออ
อย่าหลบหน้า เอ้า ไปไส หน้าบ้านเนี่ย
เออ
เออ จั่งใด
หมูหัน
มามา
หารไส
เนี่ยเดี๋ยวกัน
เจอกัน
เฮ้ย
เออ
ไปไปนอนไปนอน
เจอกัน
จั่งใด
เจอกัน
มืดแล้วเนี่ย
โอ้ย
กินให้หมดบ่มาถามนอน
อ๋ออ้ายคือนอนซั้น
เชี่ยกู เชี่ยกูไอ้แล้ว
เออ
มื้ออื่นพรุ่งพรุ่งนี้ต้องเดินต่อ
โอเค ถอดกางเกงออก
อ่า
ถอดถอดกางเกง
เชี่ย
เอาดากมา
โอ้ย
<laughs>